ครับผมพี่ๆวันนี้ผมพามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Camry Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะ โอ้โห ตัวเท่เลยอันนี้หายากนะครับ สีดำนะ เป็นสีดำล้วนนะทุกคนนะครับผมนี่โลโก้ Hybrid นะครับ สีฟ้าแบบนี้ Hybrid แน่นอนนะครับนี่ครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผม ลวดลายตรงนี้เป็นสีเทา สีเทานะครับ สีเทา ไฟเป็น Daylight Projector นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ย4จุดนะครับ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์4จุดนะครับ นะครับ โครงสร้างจากทางด้านข้างนี่คือสวยงามมากๆนะครับผมนี่ครับหล่อๆเลยดูทรงสปอร์ตมากๆนะนั่งสบายนะเห็นทรงสปอร์ตแบบนี้ครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ อัพขอบ 5 ขอบ 17 นะครับล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับผม แคมเป็นตัวไฮบริดก็จะมีซันรูฟนะครับมีซันรูฟนะ ครับมีซันรูฟให้นะครับผม ครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะไม่ใช่ตัวท็อปตัวท็อปจะมีเบาะ หน้าจอผู้บริหารนะครับส่วนตัวรองท็อปก็ นะครับภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะ โทนสีดำสวยๆแบบนี้นะครับมีแอร์หลังให้นะครับผม มีที่เสียบ USB นะครับมีให้หมดนะครับเนี่ยซันรูฟสวยๆเนาะ ครับผม ครับเท่ๆเลยนะครับผมไปดูด้านหลังกัน ครับด้านหลังนะครับผม มาพร้อมกับโลโก้ด้านหลังก็คำว่า Camry นะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะ แล้วก็ นี่นะครับ สีฟ้านะครับสัญลักษณ์ไฮบริดนะแล้วก็ด้านหลังนี่จะมีเซ็นเซอร์อีก4จุดนะ4จุดด้านหลังเลยนะครับ ครับเป็นเซ็นเซอร์4จุดด้านหลังนะ ครับผม แล้วก็มีกล้องมองหลังแบบกะระยะให้นะ กล้องมองหลังกะระยะนะครับผมก็โครงสร้างจากทางด้านข้างนะครับดูฝั่งนี้บ้างนะ นี่นะครับสวยๆดูทรงสปอร์ตมากๆนะ ครับผมนั่งสบายทรงสปอร์ตเลยนะ ไปดูภายในด้านหน้ากันบ้างนะ ด้านหน้าให้อะไรมาบ้างนะครับผมนี่แน่นอนแหละนะครับกระจกนะครับ4บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มี จำที่นั่งนะครับได้ถึง2คนเนาะ นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่ทรงสปอร์ตเลยนะครับหรูหรานะครับสีดำเป็นโทนดำนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีดันหลังด้วยนะครับผม แล้วก็กุญแจ push start นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่เห็นด้านหลังแวบๆไหมอะไรนะครับ มีเกียร์ paddle shift ด้วยนะเกียร์ paddle shift ด้วยนะครับผม นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็สวยๆนี้เลยนะครับมีหน้าจอดิจิตอลตรงกลางตรงนี้นะครับผมแล้วก็บอกความเร็ว บอกไมล์วัดรอบนะ ครับส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับ ก็ เป็นหน้าจอสัมผัสเช่นกันนะครับ ขนาดประมาณ 8 นิ้วนะครับ 7-8 นิ้วประมาณนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับผมแล้วก็ แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ dual zone นะครับด้านซ้ายด้านขวาเนาะ ครับเป็น dual zone นะครับมี wireless charge นะครับ wireless charge เกียร์นะครับเกียร์ออโต้แบบปรับ change เกียร์ได้นะจะ change ที่ ปรับเข้า change เนี่ยเข้าไปที่เกียร์ S เนี่ย ลูกค้าจะ change ขึ้น change ลงที่หัวเกียร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นที่ paddle shift ก็ได้นะที่พวงมาลัยเลยนะสนุกสนานนะครับแบบนี้ ครับแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับมี Eco Mode มี Normal Mode แล้วก็โหมด Sport EV Mode Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะโอ้โหจัดเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ลายไม้เนี่ยเป็นลายไม้สีไม้หินอ่อนนะ สวยเลยนะครับเนี่ยดูดิ สีไม้อ่อนเท่มากๆนะคอนโซลแบบลอยตัวขึ้นมานะครับผม ส่วนตรงกลางส่วน ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ลายไม้หินอ่อนเหมือนกันนะ ลายไม้หินอ่อนเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้ตอนกลางคืนจะเห็นไฟ ambient light นะไฟ ambient light อยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟสีฟ้านะครับ ตรงนี้ไฟ ambient light ตรงนี้เป็น soft touch ทั้งหมดนะ soft touch นะครับบุนุ่มทั้งหมดนะครับผม แอร์ตัดแสงออโต้นะครับเป็นแอร์ตัดแสงเอ้ยใช่กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับแถมกล้องให้นะ กล้องให้นะ กล้องครับเนี่ยเลน ช่วยเบรกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็นี่นะครับที่ควบคุมนะครับที่ควบคุมสลูปนะอันนี้สลูปนะควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับผม ควบคุมตรงนี้แผงควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับไฟอะไรยังติดหมดนะ ไฟสีขาวในตัวรถนะ ครับสลูปก็ขึ้นเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเปิดสลูปสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ต่อไปก็โอ้โหเที่ยวกลางคืนเที่ยวต่างจังหวัดนะครับดูดวงดูดาวขับไปดูกว้างขวางมากเลยนะแต่ถ้าเกิดร้อนนะครับวิ่งตอนกลางวันร้อนก็แค่ดึงมาปิดนะ แค่นี้นะครับผมไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับห้องเครื่องเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ 2,500 ซีซีนะครับพ่วงกับระบบไฟฟ้านะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับขับเคลื่อนด้วยสองระบบนะ เครื่องยนต์สันดาปและมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมนะครับภายในก็มีอุปกรณ์เดิมๆหมดนะครับหัวน็อตนะครับมีแต้มสีจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับน็อตยังไม่เคยถอดนะครับเนี่ยไล่มาเบ้าโช้คนะครับยังไม่มีสนิมเลยนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเม็ดอาร์คเดิมนะครับคานเดิมนะ คานด้านข้างเดินคานหน้านี่ยังไม่ได้แกะออกมานะครับจุดแต้มจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับผมลื่นๆเลยนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับโช้คเบ้าโช้คนี่ยังไม่มีสนิมนะปกติจะมีสนิมนะไม่มีนะ ครับไม่เคยถอดนะครับน็อตอีกฝั่งนึงนะครับโช้คก็อยู่ใน โช้คเปิดประตูนะที่ค้ำนะโช้คค้ำนะครับก็ยังอยู่ในสภาพปกติทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะยังอยู่ติดอยู่ครับแปลว่า ยังไม่เคยทำสีที่ฝากระโปรงนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับทุกคน นะครับใครชอบไฮบริด ครับคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ราคาเบาๆด้วย เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับครับผมถ้าใครสนใจ All New Camry คันนี้นะครับ สีดำนะครับไฮบริดด้วยเนาะนะครับ มาในราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ เป็นรถไฮบริด Camry ด้วยรถผู้บริหารนะครับ ราคาเพียง 799,000 บาท ลูกค้านะครับ ทุกทีรถไฮบริดนะครับ ไม่มีทางต่ำกว่า 800,000 นะครับสำหรับ Camry นะสำหรับ Camry ไฮบริดไม่มีทางต่ำกว่า 800,000 นะ ตอนนี้เหลือเพียง 799,000 บาท ถ้าใครสนใจส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ ซื้อลอตเตอรี่มา 1 ใบนะครับ ให้เซลล์นัดได้นะครับผมนะครับ ใครสนใจสามารถโทรหาเซลล์นัดได้ที่เบอร์ 0655962297 นะครับ เซลล์นัดยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ